คลิปนี้จะขออนุญาตมาร้องเพลง ให้กับพี่ชายคนหนึ่งนะคะ ที่บอกว่า ไม่เคยเชื่อเลยว่าจะมีรักแท้จริงๆ คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงจะมีสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใจซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไหร่ ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารัก ทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอ มันมา มอบไว้ให้เธอผู้เดียว น้องไม่รู้ว่าเสียงนี้ มันจะสามารถส่งไปถึง บนฟ้าได้หรือเปล่า แต่น้องสาวคนนี้ยืนยันคำเดิม ว่ารักจริงอะค่ะพี่ มันมีที่ดินแดนใดสักแห่ง และวันหนึ่ง เราคงได้พบกันนะคะ